ครับ ถือช่อแล้วก็ บันทึกภาพด้วยกันถ้าพร้อมแล้วนะครับ พร้อมไหม มองกล้องได้เลยขยับมาชิดกันนิดนึง1 2 3เยี่ยมไปเลย ขอบคุณครับเก็บช่อให้น้องๆก่อนนี่ช่อนี่ต้องดูแลดีๆเลยนะฮะช่อของใครเป็นของใครเนี่ย จำได้ไหมเนี่ย <laughs> แต่ว่าทางนี้เนี่ยนะครับวันนี้ ในทีม น้องๆยังคงอยู่นะครับ อยู่แบบนี้ก่อนนะฮะ เพราะว่านอกเหนือจากทาง ทีม winkwhite นำโดย CEO สุดสวยคุณแป้งของเรานั้น มอบของขวัญให้แล้วยังมีของขวัญจากทีม Miss Grand Thailand 2023 ในนามของทีม MGT และ MGI ในการมอบให้ กับผู้บริหาร Miss ผู้บริหาร winkwhite นะครับก็คือคุณแป้งด้วยเช่นเดียวกันนะครับจากทีม Miss Grand Thailand ครับ ถือค้างไว้ก่อนนะฮะ ตัวแทนรับมอบก็คือน้องอุ้มนะครับ ส่งยิ้มกว้างๆเลยขออนุญาตเดี๋ยวสักครู่เดียวนะฮะเข้าใจว่าช่อมันหนักนะ <laughs> แต่เราจะค้างไว้นิดนึงโอ้โหน้องๆถือกันกล้ามขึ้นแล้วนะตอนนี้ พร้อมแล้วครับ นะฮะ ต่อไปเนี่ยผมวันนี้ได้ยินมาว่า Wink White Partners ของเรารวมถึงชาวด้อมเนี่ยมีของรางวัลที่อยากจะมอบให้กับทีม Miss Grand Thailand 2023 ด้วยเช่นเดียวกันอาจจะเป็นรายบุคคลหรือเป็นทีมก็ได้นะฮะขออนุญาตใช้ช่วงเวลานี้ในการที่วันนี้ใครมีของรางวัลพิเศษอะไรนะครับมามอบให้ไม่ว่าจะเป็นทีม Miss Grand Thailand 2023 ทั้งทีมเลยหรือว่า เฉพาะบุคคลคนไหนใช้ช่วงเวลานี้ได้เลยครับเชิญครับเชิญเลยฮะ ภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักนะครับในวันนี้ โอ้โห พลังของ ชาวด้อมนะฮะรวมถึง partner สุดน่ารักนั้นวันนี้ สุดยอดมากๆเลย partner เชิญนั้นบนเวทีเลยครับใครเตรียมอาจจะเป็นช่อดอกไม้ ของขวัญของที่ระลึกใดๆนะฮะตั้งใจนำมามอบให้กับทีม Miss Grand Thailand 2023 เชิญเลยเชิญนั้นบนเวทีเลยนะครับ อบอุ่นมากๆเลยทีเดียวนะครับบรรยากาศในวันนี้ เหนียวแน่นมากๆแล้วก็ต้องบอกว่า ตารางกิจกรรมของทีมของน้องเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้โหเดินสายกันทำงานกันทุกคนทั้งทีม11คนกันเนี่ยนะฮะ อ่ะมีอีกไหมครับผมเชิญเลยนะฮะ Wink White Partners ของเราทุกท่านนะฮะในวันนี้ใครมีของรางวัลอะไรของ ที่ระลึกนะฮะ หรือว่าของขวัญอยากจะมอบให้กับน้องๆ